สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับกระสุนทั้ง6ล้อมรอบสัตว์อสูรสีเงินขณะที่พวกมันตกลงบนพื้นพวกมันยังแยกเจ้าสิงโตคำรามสถานฟ้าและสัตว์อสูรสีเงินเสียงระเบิด6ครั้งดังขึ้นติดต่อกันคลื่นกระแทกพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวได้กวาดไปทั่วสถานที่ เจ้าสิงโตคำรามสถานฟ้าถูกระเบิดโดยการระเบิดมันลอยไปทางหลี่ยงเย่และซางหลี่ซุนหัวโยเฮาคำนวณได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นซางหลี่ซุนฮานโลหลัวหรือไซเหมยเอ๋อพวกเขาประทับใจในการตัดสินใจและการควบคุมของเขามาก สัตว์อสูรสีเงินอ่อนล้ามากแล้วเมื่อมันเผชิญกับการระเบิดมันทำได้เพียงอดทนกับพวกมันเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันยังเจ้าเล่ห์มากจริงๆเมื่อเห็นว่าหนีไม่พ้นมันจึงเริ่มขุดดินและคลุมตัวด้วยดินแม้ว่าแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่จะดีมากแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสัตว์อสูรสีเงินอย่างเต็มที่ สำหรับทุกคนจากโรงเรียนซือไรเคอร์ข้อจำกัดนี้ก็เพียงพอแล้วพวกเขาล้อมรอบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลี่ยงเย่ใช้ดาบพระจันทร์ของเขาเพื่อจัดการกับเจ้าสิงโตคำรามสถานฟ้า วงแหวนวิญญาณสีดำผุดขึ้นมาจากร่างกายของมันและหลี่ยงเย่รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเขายกมือขวาขึ้นเหนือศีรษะและยกนิ้วให้หัวอยู่เฮ้า ในอีกด้านหนึ่งฮาโลหลัวเป็นคนแรกที่โจมตีหลังจากการระเบิดเชือกสีทองที่พร่างพราวของเธอไม่ควรล้อเล่นด้วยวงแหวนทองคำตกลงมาจากฟากฟ้าและตัดเส้นทางหลบหนีของมันออกไปโดยสิ้นเชิงมันเป็นไปไม่ได้ที่สัตว์อสูรสีเงินจะหลบหนีได้อีกต่อไป มันง่ายมากนับจากนี้เป็นต้นไป สัตว์อสูรสีเงินที่เหนื่อยล้าและเจ็บปวดนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของใครอีกต่อไป แม้ว่ามันจะพยายามใช้ทักษะการจารึกแต่ก็ไร้ประโยชน์เนื่องจากไม่มีใครใช้ทักษะวิญญาณอันทรงพลังของพวกเขาภายใน5นาทีหัวอยู่เห้ากระโจนออกจากยานสำรวจและฆ่ามันในขณะที่มันอยู่ภายใต้การควบคุมของเชือกสีทองที่พร่างพราวหัวอยู่เห้าใช้ทักษะความเย็นจัดที่ไม่มีใครเทียบได้ดาบจักรพรรดินีหิมะจัดการมันก่อน ก่อนที่สัตว์อสูรสีเงินจะใช้ทักษะการจารึกพวกเขาเตรียมพร้อมแล้วแต่สัตว์อสูรสีเงินไม่พร้อมมันยังได้รับบาดเจ็บหลังจากการต่อสู้กับเจ้าสิงโตคำรามฟ้าไม่มีช่องโหว่ใดๆทุกคนจากโรงเรียนซือไรเคอร์ประสานงานกันเป็นอย่างดี ไม่ใช่ฮาโลหลัวหรือหัวอยู่เฮาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดกับสัตว์อสูรสีเงินอย่างไรก็ตาม ทักษะวิญญาณประเภทควบคุมของฮาโลหลัวยังสามารถจารึกได้ดังนั้นหัวอยู่เฮาจึงโจมตีโดยใช้ปืนใหญ่วิญญาณจากยานสำรวจ หวังชิวเอ๋อเป็นเหตุผลว่าทำไมสัตว์อสูรสีเงินจึงถูกกำจัดอย่างรวดเร็วสำหรับหวังชิวเอ๋อทักษะวิญญาณไม่สำคัญ มันไม่สามารถจารึกหอกมังกรทองของเธอได้ เธอใช้พลังบริสุทธิ์และเทคนิคการต่อสู้เพื่อโจมตีสัตว์อสูรสีเงิน และจัดการได้สำเร็จ ขอบคุณ หลังจากฆ่าสัตว์อสูรสีเงินแล้ว หัวอยู่เฮาก็ยกนิ้วให้หวังชิวเอ๋อ หวังชิวเอ๋อตอบว่า นี่เป็นเพียงการแลกเปลี่ยน ข้าแค่ทำตามสัญญา ไม่ต้องขอบคุณข้า หัวอยู่เฮายิ้มและพูดว่า ข้าต้องขอบคุณเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เขาพูดจบ เธอพยักหน้าและหัวอยู่เฮานั่งสมาธิบนพื้น เริ่มกระบวนการนำวงแหวนวิญญาณสีดำของสัตว์อสูรสีเงินเข้าสู่ร่างกายของเขา นี่คือพื้นที่หลักของป่าใหญ่ชิงโต ยิ่งเขาดูดซับวงแหวนวิญญาณได้เร็วเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ทั้งเขาและหลี่ยงเย่ไม่รอช้าและทั้งคู่ก็เริ่มดูดซับมัน แม้ว่าพวกเขาจะดูดซับทักษะวิญญาณที่พวกเขาไม่ต้องการ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น สัตว์อสูรสีเงินและสิงโตคำรามสถานฟ้า ไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่มีความสมดุลในทุกด้าน พวกมันแต่ละตัวมีความสามารถโดยกำเนิดที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวสำหรับวิญญาจารย์ พวกเขามักจะดูดซับความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของสัตว์วิญญาณก่อนที่จะดูดซับทักษะวิญญาณอื่นๆ หลี่ยงเย่และสิงโตคำรามสถานฟ้าเข้ากันไม่ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะดูดซับทักษะวิญญาณที่อ่อนแอลง เนื่องจากความเข้ากันได้สูงขึ้นสำหรับหัวโยเฮาทักษะการจารึกนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับเขา ยิ่งไปกว่านั้น พลังวิญญาณของหัวโยเฮานั้นยอดเยี่ยมมาก นี่หมายความว่าเขามีรูปแบบการควบคุมบางอย่างในระหว่างกระบวนการดูดซับและไม่ต้องพึ่งโชค เขาสามารถนำพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมารวมกับร่างกายของเขา และมันจะไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาเช่นกัน ป้องกัน ทุกคนรวมตัวกันเพื่อปกป้องทั้งสองที่กำลังดูดซับวงแหวนวิญญาณของพวกเขา มู่ซวน และลูกหมีทั้งสองไม่ได้ออกมาจากยานสำรวจ มันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเขา ในระหว่างกระบวนการดูดซับ ความแตกต่างของความแข็งแกร่งทางกายภาพจะค่อยๆเปิดเผย ในแง่ของการฝึกฝนหลี่ยงเย่นั้นสูงกว่าหัวยูเฮาถึง 10 อันดับ และดูดซับวงแหวนวิญญาณที่ 6 ของเขา อย่างไรก็ตามมีช่องว่างที่ผ่านไม่ได้ ระหว่างความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกเขา สัตว์วิญญาณทั้งสองมีการฝึกฝนอยู่ประมาณ 30,000 ปี หัวอยู่เฮาใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงในการดูดซับวงแหวนวิญญาณของเขา แต่ลียงเย่ใช้เวลาเกือบ6 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จโชคดีที่ภูมิภาคหลักมีประโยชน์พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ในอาณาเขตของสัตว์อสูรสีเงินหรือสิงโตคำรามสถานฟ้าหรือไม่แต่ถึงแม้หลังจากที่สัตว์วิญญาณทั้งสองตายไปแล้วก็ไม่มีสัตว์วิญญาณชนิดอื่นเข้ามาในพื้นที่แม้ว่าพวกเขาจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการดูดซับวงแหวนวิญญาณพวกเขาก็ไม่มีปัญหาใดๆ ในที่สุดดวงเนตรวิญญาณของหัวอยู่เฮาก็ได้รับวงแหวนวิญญาณที่5จากนี้ไปเขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นราชาวิญญาณอย่างแท้จริงหลังจากการดูดซับสิ้นสุดลงไซเมเอ๋อได้ออกคำสั่งให้ทุกคนล่าถอยอย่างรวดเร็วก่อนที่ทั้งสองคนจะทดสอบทักษะวิญญาณใหม่ของพวกเขาได้ แม้ว่าเธอจะเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์แต่เธอก็ยังอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยได้เปรียบพวกเขาอยู่ในพื้นที่หลักของป่าตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงไซเมเอ๋อไม่กล้าค้างคืนที่พื้นที่หลักนี้ยังไงก็ตามถอยทัพไปที่ภูมิภาคระดับสูงก่อนดีกว่า พวกเขาโชคดีมากในครั้งนี้เมื่อเทียบกับความโชคร้ายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่เพียงแต่พวกเขาประสบความสำเร็จในการหาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมในการฆ่าเท่านั้นแต่พวกเขายังไม่พบกับปัญหามากเกินไป ในขณะที่ถอยกลับ พวกเขาวิ่งไปจนถึงเที่ยงคืนและหยุดหลังจากที่พวกเขาอยู่ลึกเข้าไปในภูมิภาคระดับสูงพวกเขาพบกับสัตว์วิญญาณ 2-3 ตัวระหว่างทางแต่พวกมันก็ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อพวกเขา พวกเขาพักค้างคืนและเดินทางต่อไปในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยเคลื่อนตัวออกจากภูมิภาคหลักโดยเร็วที่สุดพวกเขาใช้เวลาน้อยกว่า2 วันในการออกจากป่าใหญ่ชิงโต ในที่สุดเราก็ออกมาได้ ลียงเย่อุทาน หลังจากออกมาจากป่าและเห็นหญ้าที่กว้างใหญ่ทุกคนจากโรงเรียนซือไรเคอร์รู้สึกราวกับว่าพวกเขาได้กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงใช่ ในที่สุดพวกเขาก็ออกมาหลังจากการทดสอบเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทุกคนที่ต้องการวงแหวนวิญญาณก็ได้รับวงแหวนวิญญาณเช่นกัน ทุกคนโล่งใจเมื่อร่างกายคลายความตึงเครียดที่มีอยู่แม้แต่ไซเมเอ๋อก็รู้สึกเช่นเดียวกันแม้ว่าโชคของพวกเขาจะเข้าข้างพวกเขาแต่การเดินทางของพวกเขาก็ไม่ราบรื่นนักนับเป็นปาฏิหาริย์ที่ทั้งทีมสามารถล่าถอยได้สำเร็จหลังจากการเผชิญหน้ากับสามฝาแฝดพี่น้องทรง ไซเมเอ๋อยิ้มและพูดว่าเอาละอย่าผ่อนคลายมากเกินไป ยังไม่สายเกินไปที่จะเฉลิมฉลองเมื่อเรากลับไปที่สถาบันการศึกษารีบกลับสถาบันก่อนจะมืดยิ่งเรากลับเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งผ่อนคลายได้เร็วเท่านั้นตกลงทุกคนยอมรับคำพูดของเธอน้ำเสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความยินดีหัวอยู่เฮ้าถอนหายใจในหัวใจของเขาการฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของเขาในฐานะวิญญาจารย์หรือวิศวกรวิญญาณเขาได้รับการพัฒนาอย่างมากอย่างไรก็ตามเขาตระหนักดีว่าเขาบกพร่องในหลายๆด้านระหว่างการเดินทางผ่านป่าใหญ่ชิงโต โชคดีที่พวกเขาไม่พบกับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากในภูมิภาคหลัก หากพวกเขาพบสัตว์วิญญาณ100,000 ปี มันจะเป็นวิกฤตที่ทั้งทีมจะต้องเผชิญหน้าร่วมกัน ในอนาคตอันใกล้ ความต้องการวงแหวนวิญญาณของพวกเขาจะเข้มงวดมากขึ้น เมื่อการฝึกฝนของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างไรก็ตาม เขาอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทีมที่แข็งแกร่งทุกครั้ง ความสามารถของเขายังขาดอยู่มาก หลังจากความผิดหวังชั่วครู่ หัวอยู่เฮาเริ่มตื่นเต้น แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมายในการเดินทางครั้งนี้ แต่เขาก็ได้รับประโยชน์อย่างมากเช่นกัน เช่นเดียวกับที่เขาคาดไว้ ทักษะวิญญาณที่ 5 ของเขาคือการจารึกของสัตว์อสูรสีเงิน ไม่เพียงแค่นี้ เขายังนำลูกหมีกรงเล็บทองกลับมาด้วย ลูกหมี2ตัวนี้ยังคงเหนียวแน่นมาก นอกจากนี้พวกมันโตขึ้นมากภายในเพียงไม่กี่วัน ขนของพวกมันดำสนิท และพวกมันไม่มีปัญหาในการเดินอีกต่อไป พวกมันเป็นสัตว์วิญญาณชั้นหนึ่งและอันดับสูงอย่างแท้จริง ในไม่ช้าพวกมันจะมีพลังต่อสู้ พวกมันยังปฏิบัติต่อหัวยูเฮาเหมือนเป็นพ่อของมัน เมื่อคนอื่นเข้าใกล้พวกมัน พวกมันจะแยกเขี้ยว ไม่เพียงแต่จะได้ใกล้ชิดกับพวกมันเท่านั้น แต่พวกมันยังพึ่งพาเขาอย่างมากอีกด้วย นอกจากลูกหมีทั้งสองแล้ว หัวยูเฮายังได้รับกระดูกวิญญาณ3ชิ้น กระดูกวิญญาณเหล่านี้มาจากเจ้าของทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้3ทาง ลิงหมาป่าทั้ง3 เขารู้แล้วว่าต้องการทำอะไรกับกระดูกวิญญาณทั้ง3นี้ เขาจะเก็บ1ชิ้นไว้สำหรับตัวเอง และมอบให้กับหวังชิวเอ๋ออีก1ชิ้น ชิ้นสุดท้ายเขาจะบริจาคให้กับสถาบันการศึกษา ถ้าตงเอ๋อต้องการ เขาจะมอบกระดูกวิญญาณให้เธอ ถ้าเธอไม่ต้องการกระดูกวิญญาณ เขาจะเก็บไว้ใช้เอง ท้ายที่สุดกระดูกวิญญาณที่เพิ่มเข้ามาสามารถเพิ่มความสามารถของวิญญาจารย์ได้ หัวอยู่เฮารู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษที่ได้เห็นทักษะการเคลื่อนย้ายแบบกระทันหันของลิงหมาป่าในกระดูกวิญญาณ ไม่ว่าทักษะนี้จะปรากฏเมื่อใด ก็ถือเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์เหมือนได้ครอบครองอีกชีวิตหนึ่ง ทุกคนเคลื่อนตัวเร็วมาก ขณะที่พวกเขารีบกลับไปที่โรงเรียน ก่อนพระอาทิตย์ตกดินในที่สุด พวกเขาก็เห็นเมืองที่คุ้นเคย และประตูสู่สถาบันการศึกษา ในที่สุดเราก็กลับมาหลี่ยงเย่ตะโกนราวกับว่าเขากำลังระบาย ต่อจากนี้เขาก็เริ่มหัวเราะคิกคัก เขาพอใจมากกับสิ่งที่ได้รับจากการเดินทางครั้งนี้ ในฐานะที่เป็นวิญญาจารย์ประเภทความว่องไว เสียงคำรามสถานฟ้าเป็นทักษะวิญญาณที่ระเบิดได้ นอกจากนี้ทักษะวิญญาณยังมีระดับของความสามารถในการควบคุม มันจะส่งผลต่อการพัฒนาในอนาคตของเขาอย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับวงแหวนวิญญาณของหวังชิวเอ๋อและมู่ซวนนั้นแย่กว่า วงแหวนวิญญาณของมู่ซวนดีกว่าหวังชิวเอ๋อเล็กน้อย เขาใช้ทักษะของเขาในระยะไกลและครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ สำหรับหวังชิวเอ๋อทักษะความกระหายเลือดของเธอดูอ่อนแอลงกว่าเล็กน้อย สิ่งที่น่าประทับใจเพียงอย่างเดียวคือการฝึกฝน 50,000 ปี ของราชาลิงบาบูนเลือด เธอได้รับวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปีแล้ว ทุกคนกลับไปที่โรงเรียนซือไรเคอร์ยกเว้นหวังชิวเอ๋อและไซเหมยเอ๋อหวังชิวเอ๋อรู้สึกสับสนเล็กน้อยขณะที่เธอเฝ้าดูพวกเขาที่เหลือดูเหมือนเธอจะคิดอะไรบางอย่าง ไซเหมยเอ๋อขึ้นมาข้างๆเธอเธอยิ้มและถามว่า ชิวเอ๋อมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอเจ้าคิดว่าพวกเขายึดติดกับโรงเรียนมากเกินไปหรือไม่ข้าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเจ้าสักวันหนึ่งสถาบันการศึกษาเป็นเหมือนบ้านของทุกคนจากนี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านของเจ้าเราควรจะฉลองไม่ใช่เหรอตอนนี้เรากลับมาอย่างปลอดภัยแล้วตกลงหวังชิวเอ๋อพยักหน้าเล็กน้อยและตามไซเมยเอ๋อเข้าไปในสถาบันการศึกษาทุกคนยังคงกระตือรือร้นเมื่อมาถึงชายฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทรหลังจากนั้นพวกเขาก็แสดงท่าทีของตนเองและรีบไปยังเกาะเทพสมุทร หัวอยู่เฮาจับมือหวังตงเอ๋อก่อนที่เขาจะมุ่งหน้าไปยังเกาะเทพสมุทรเขาบิดศีรษะและเหลือบมองไปที่หวังชิวเอ๋อเขายังยกนิ้วโป้งให้เธอหลังจากนั้นเขาก็บินไปกับหวังตงเอ๋อปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของหวังตงเอ๋อกางออกกว้างหัวอยู่เฮายกแขนขึ้นและถูกพาไปด้วยนิ้วเท้าของเขาปัดผ่านผิวน้ำและกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเมื่อพวกเขามองเข้าไปในดวงตาของกันและกันพวกเขาก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเองพวกเขากลับบ้านอย่างสบายใจ มุ่งหน้าไปยังเกาะเทพสมุทร หวังชิวเอ๋อยกตัวขึ้นหลังจากที่พวกเขาอยู่ไกลจากเธอเท่านั้นเธอยังมุ่งหน้าไปยังเกาะเทพสมุทร ไซเมยเอ๋อยิ้มเมื่อเธอเห็นว่าพวกเขากระตือรือร้นแค่ไหนอย่างไรก็ตามสำหรับเธอภารกิจนี้ยังไม่จบเธอยังคงต้องรายงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับสถาบันนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาได้รับรางวัลที่น่าประหลาดใจมากมายระหว่างการเดินทางครั้งนี้มีหลายสิ่งที่เธอรอช้าไม่ได้ในการรายงานหลังจากลงสู่พื้นที่เกาะเทพสมุทรหัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อก็รีบไปที่ศาลาเทพสมุทรพวกเขายังคงอาศัยอยู่ที่นั่นและสถาบันการศึกษาไม่ได้วางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้พวกเขายังคงค่อนข้างมีความสุขที่จะอยู่ที่นั่นตลอดไป ท้ายที่สุดศาลาเทพสมุทรถูกสร้างขึ้นโดยใช้ลำต้นของต้นไม้สีทอง พลังงานที่สำคัญของสวรรค์และโลกได้รับการหล่อเลี้ยงในศาลาเทพสมุทรและเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของพวกเขาข้าเหนื่อยแล้วหลังจากเข้าไปในห้องของเขาหวังตงเอ๋อก็หันหลังกลับและกระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของหัวยูเฮาเธอกอดเอวเขาแน่น หัวยูเฮายิ้มจนถึงหูเขาเหนื่อยมากเช่นกันและกำลังจะผล็อยหลับไปเราพักสักครู่เถอะหัวยูเฮากอดเธอและนั่งข้างเตียงหวังตงเอ๋อนั่งบนต้นขาของเขาโดยธรรมชาติแล้วเอนศีรษะลงบนไหล่ของเขามือของเธอกอดเขาแน่นมาก หัวอยู่เฮาไม่ได้มีเจตนาร้ายแม้ว่าเขาจะกอดเธอมีเพียงความรักที่บริสุทธิ์ราวกับว่าเขากำลังกอดสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขาอย่างแผ่วเบา อยู่เฮา ในที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้วคงจะดีถ้าเราสามารถอยู่ที่นี่ตลอดไป หวังตงเอ๋อถอนหายใจ หัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่าถ้าเจ้าเต็มใจข้าจะอยู่ที่นี่กับเจ้าตลอดชีวิตที่เหลือของเรา หวังตงเอ๋อเงยหน้าขึ้นมองเขาก่อนที่จะทรุดตัวลงในอ้อมแขนของเขา อย่างไรก็ตามหัวอยู่เห้าหลงไหลในสายตาอันแสนหวานของเธอเขากอดเธอแน่นยิ่งขึ้น ตงเอ๋อแล้วสองตัวนี้ล่ะพวกมันกอดติดข้าเหนียวแน่นเกินไปพวกมันไม่สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่สังเวียนดวงสัตว์วิญญาณได้เช่นกัน ดูเหมือนว่าพวกมันจะต้องอยู่กับข้าสักพัก อย่างไรก็ตามข้าไม่สามารถอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ เรายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำ ข้าควรทำอย่างไรดี ขณะที่เขามองไปที่ลูกหมีสองตัวที่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีความสุขที่เขาวางมันไว้บนพื้นเพื่อที่จะกอดหวังตงเอ๋อหัวอยู่เห้ารู้สึกช่วยไม่ได้มาก ตกลงหวังตงเอ๋อตอบเบาๆหัวอยู่เห้าเอื้อมมือออกไปด้วยมือข้างหนึ่งและชี้ไปที่ลูกหมีสองตัว ทันใดนั้นมันก็เริ่มกระโจนเข้าหาเขาพวกมันใช้มือของมันสนับสนุนและต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งที่ดีมันเป็นฉากที่น่าขบขันใครจะคิดว่าลูกหมีที่น่ารักสองตัวนี้จะกลายเป็นสัตว์วิญญาณที่น่ากลัวที่สุดในอนาคตเมื่อเจ้าสองตัวโตขึ้นข้าจะส่งเจ้ากลับไปในป่าใหญ่ชิงโตเจ้าต้องอยู่ที่นั่น หัวอยู่เห้ารู้สึกประทับใจในส่วนที่นุ่มนวลที่สุดของหัวใจบางทีอาจเป็นเพราะว่าลูกหมีทั้งสองน่ารักเกินไป อันที่จริงเขาต้องการส่งหมีกรงเล็บทองสองตัวนี้กลับไปถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับวิญญาจารย์คนอื่นๆ ตงเอ๋อเจ้าคิดว่าข้าควรส่งพวกมันกลับไปหรือไม่สมควรหวังตงเอ๋อตอบหัวอยู่ห้าวยิ้มอย่างพอใจข้ารู้ว่าเจ้าเห็นด้วยกับข้าเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเป็นคนใจดีมากเป็นโชคดีของข้าที่ได้อยู่กับเจ้าในช่วงเวลานี้ในที่สุดข้าก็ปรับตัวได้ความรู้สึกที่มีความสุขต่างๆจะปรากฏในใจข้าทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าคำพูดที่โรแมนติกและน่าประทับใจของหัวอยู่เห้าไม่ทำให้เขาได้รับคำตอบ อะไรน่ะหัวอยู่เห้าก้มศีรษะลงสิ่งที่เขาเห็นคือขนตาของเธอที่ติดอยู่ใต้ตาของเธอหวังตงเอ๋อเป็นเหมือนแมวที่เชื่อฟังซุกอยู่ในอ้อมแขนของเขาเธอนอนหลับสบายมากริมฝีปากสีแดงอันละเอียดอ่อนของเธอด้านหนึ่งถูกย้อมด้วยน้ำลายดูเหมือนว่าเธอกำลังน้ำลายไหล หัวอยู่เห้าเต็มไปด้วยความสำนึกผิดเมื่อเขาเห็นเธอเช่นนั้นเขาวางเธอไว้บนเตียงอย่างระมัดระวังเพื่อให้เธอนอนหลับสบายขึ้นอย่างไรก็ตามเธอพลิกตัวและกอดเอวเขาแน่นเธอไม่ยอมปล่อยเขาไป ลูกหมีทั้งสองตะโกนอย่างไม่พอใจดูเหมือนว่าพวกมันจะตำหนิหวังตงเอ๋อที่แย่งชิงที่กอดที่อบอุ่นที่สุดของพวกมัน หัวอยู่เห้าตะคอกว่าเจ้าสองตัวนอนกับพื้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าการไม่เห็นความชั่วร้ายหมายความว่าอย่างไร ขณะที่เขาพูด เขาใช้ขาดึงผ้าห่มขึ้น และคลุมหวังตงเอ๋อพร้อมกับตัวเขาเอง เขาเอื้อมมือออกไปเป็นหมอนสำหรับเธอ และปรับท่าทางของเธอเล็กน้อย เพื่อให้เธอนอนหลับสบายขึ้น ร่างเล็กของเธอซุกอยู่ในอ้อมแขนของเขา หัวอยู่เห้าถูกสัมผัส และเขาลูบไล้ใบหน้าที่บอบบางของหวังตงเอ๋ออย่างอ่อนโยน เขาจุมพิตที่หน้าผากของเธอ ก่อนที่จะหลับตาลง หัวอยู่เห้าไม่ได้สังเกตว่าขนตาของเธอขยับเล็กน้อย ในขณะที่การหายใจของเขาช้าลง เธอยังยิ้มที่มุมปากของเธอ พวกเขานอนหลับไปตลอดคืนจนถึงเที่ยงวันถัดไป หัวอยู่เห้าเป็นคนแรกที่ตื่นขึ้น เขาไม่เคยนอนสบายขนาดนี้มาก่อน ในอ้อมแขนของเขายังมีก้อนหินนุ่มๆ เดี๋ยวนะ ก้อนหินนุ่มงั้นเหรอ หัวอยู่เห้าลืมตาขึ้นโดยไม่รู้ตัว ได้เห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง หวังตงเอ๋อยังคงอยู่ในอ้อมแขนของเขา แต่ตำแหน่งของพวกเขาเปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับเมื่อคืนก่อน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ